สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะ เยาสิพามาเฮ็ดอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้อง ก็คือ แกงผักกวางตุ้งใส่หมูนะคะ ไปตลาดมาไปได้กวางตุ้งมากำหนึ่งค่ะ จักสิเฮ็ดจั่งใดกินนะคะ หั่นพอดีคำค่ะ เป็นข้อเป็นข้อนะคะ แกงใส่หมูติดมันค่ะนะคะ เครื่องแกงก็จะมีตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกสดเหมือนเดิมค่ะนะคะ กับข้าวเฮานะคะ พี่น้อง ถ้าบ่มีตะไคร้ก็บ่แซ่บนะคะ คันสิตำแต่บักพริกกับหอมกระเทียมใส่มันก็บ่หอมเด้อพี่น้องนะคะ เพราะว่ามื้อนั้นเยาลองเฮ็ดเบิ่ง เพราะว่าตะไคร้เบิดนะคะ มันก็บ่แซ่บคือมีตะไคร้นะคะ คั่วตะไคร้ให้หอมเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ เคล็ดลับความแซ่บบ่มีหยังดอกค่ะ พริกแกงนี่ค่ะพี่น้องนะคะ บ่ว่าอาหารอีสาน อาหารไทยนะคะ ถ้าเฮาเฮ็ดแบบพริกสดแบบนี้ต้องคั่วค่ะพี่น้องนะคะ คั่วให้ไฟอ่อนๆ ให้หอมนะคะ ค่อยสิแซ่บนะคะ เวลาซดน้ำก็สิหอมฮวนๆ เลยล่ะค่ะ บ่มีความคาวนะคะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ เติมน้ำลงจักนิดนึงค่ะ คั่วไปเรื่อยๆ เลยค่ะ ให้หอมคักๆ ค่ะพี่น้อง จากนั้นค่ะ ใส่หมูลงไปค่ะนะคะ หมูของเยามื้อนี้เป็นหมูสะโพกติดมันนิดนึงนะคะ พี่น้องนะคะ ใส่ลงไป แซมมันแหน่ก็สิแซ่บค่ะ ถ้าสามชั้นเลยก็จะอ้วนเกินไปนะคะ พี่น้อง เอาแบบนี้ล่ะค่ะ กำลังพอดีกินนะคะ ทั้งเนื้อทั้งมันนิดๆ หน่อยๆ แซ่บค่ะนะคะ รวนหมูให้สุกเลยค่ะนะคะ ถ้าเป็นหมูเป็นไก่นะคะ พี่น้องต้องรวนให้พอสะดุ้งไฟหรือว่าให้สุกแหน่จักนิดนึงค่อยเติมน้ำนะคะ แต่ว่าเป็นปลาแนะนำให้เอาน้ำใส่ลงไปแล้วค่อยใส่ปลานะคะ พี่น้อง รวนบ่ได้ คาวแล้วก็เละนะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เยาก็จะใส่กวางตุ้งลงไปนะคะ มื้อนี้ใส่แบบนี้นะคะพี่น้อง ซุเทื่อสิใส่น้ำแล้วก็ใส่กวางตุ้งนะคะ มื้อนี้สิผัดรวมกับหมูก่อนค่ะ สูตรอาหารของเยาค่ะ พี่น้อง เฮ็ดแต่ละมื้อนี่บ่มีหยังที่แบบเป๊ะเวอร์แบบเก่านะคะ พี่น้อง เพราะว่าเฮาสามารถดัดแปลงได้ตลอดค่ะ <coughs> ผัดผักให้ยุบค่ะ ถ้าอีกสูตรหนึ่งนะคะ พี่น้องก็สิคล้ายๆ แกงผักกาดจอนะคะ ใส่กะปิตำลงไปนำ แบบนั้นก็แซ่บค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดแบบใส่ปลาร้า อาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ ที่จริงเยาอยากได้กวางตุ้งดอกเด้อพี่น้องนะคะ บ่มี มาแกงคือสิแซ่บนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เติมน้ำลงไปแล้วก็ต้มผักให้เปื่อยค่ะ พี่น้องนะคะ เปื่อยคักๆ ค่ะ ค่อยปรุงรสนะคะ เฮ็ดง่ายกินแซ่บ อาหารอีสานบ้านเฮานี่ค่ะ เอาละค่ะ พอผักเฮาเริ่มสุกค่ะ จากนั้นค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปจ้า นะคะ ขาดบ่ได้เลยอาหารของเฮานี่ค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไป ใส่เบิดเลย เหลือส่ำนี้หนึ่งค่ะ จากนั้นค่ะ ต้มให้ผักเปื่อยคักๆ ค่ะ พี่น้องนะคะ แล้วค่อยชิมรสเบิ่งค่ะนะคะ ถ้าชิมตอนนี้นะคะ พี่น้อง หลังจากเฮาเคี่ยวผักจนเปื่อยแล้ว รสชาติมันสิงวดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ให้ผักเฮาเปื่อยได้ที่ กะว่าสิปิดไฟแล้วค่อยชิมรสค่ะ พี่น้องนะคะ เค็มจางจั่งใดเฮาก็จะได้ปรับปรุงได้ในตอนนั้นค่ะ เอาละค่ะ มา พอผักเริ่มสุกค่ะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมรสเบิ่งค่ะนะคะ เอาละค่ะพี่น้อง เมื่อกี้เจ้านายมา เดี๋ยวชิมใหม่ <laughs> ชิมบ่ได้ฮู้รสอยู่ค่ะนะคะ จืดนะคะ เดี๋ยวเยาใส่น้ำปลาอีกจักนิดนึงค่ะ ส่วนผักกวางตุ้งเฮาเปื่อยแล้วค่ะพี่น้อง กำลังพอดีกินนะคะ เอาละค่ะ แค่นี้ละค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าเยาใส่ผงปรุงรสไปแล้วมีความนัวละค่ะพี่น้องนะคะ เติมเค็มอีกหน่อยนึงเอาอยู่ค่ะนะคะ แค่นี้ค่ะพี่น้องก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงหมูใส่ผักกวางตุ้งนะคะ หรือจะว่าแกงผักกวางตุ้งใส่หมูค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวปิดไฟพาไปเบิ่งหม่องแจ้งๆ หม่องบ่ฮ้อนค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ แกงผักกวางตุ้งใส่หมูค่ะ กำลังฮ้อนๆ ควันฮวนๆ เลยค่ะพี่น้องนะคะ รสชาติก็จะหอมๆ นัวน้ำปลาร้านิดนึงค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็เยาใส่แค่ผงปรุงรส น้ำปลาร้ากับน้ำปลานิดนึง แต่ว่าชูรสเยาบ่ได้ใส่นะคะพี่น้อง เพราะว่ามีความนัวแล้วค่ะนะคะ ที่สำคัญค่ะ เครื่องแกงค่ะ ก็จะมีตะไคร้นะคะ หอมแดง กระเทียม พริกสดนะคะพี่น้อง ใส่ตะไคร้ลงไปแล้วเพิ่มความหอมของอาหารมากๆ เลยค่ะนะคะ คั่วแหน่จักนิดนึงนะคะ ให้โดนความร้อนนะคะพี่น้อง เฮาก็สิได้แกงนะคะ ที่มีความรสชาติที่อร่อยแซ่บแบบนี้ค่ะพี่น้องนะคะ เห็นสีคล้ำๆ นี่คือน้ำปลาร้านะคะพี่น้อง ใส่ลงไปนะคะ เฮาบ่มีปลาร้าสดนะคะ ใส่เป็นปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ สีออกแบบนี้แน่ แต่ว่าแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ มาค่ะพี่น้อง ควันฮวนๆ เลยค่ะ พายกระติกข้าวใหญ่มากินมาอยากค่ะ แกงผักกวางตุ้งค่ะพี่น้อง ใส่หมูนะคะ เป็นหมูสะโพกติดมันเด้อค่ะพี่น้องนะคะ แต่ผู้ใดชอบความมันก็เปลี่ยนเป็นหมูสามชั้นได้เลยค่ะ แซ่บคือกันค่ะพี่น้องนะคะ มาค่ะ มาแซ่บๆ ด้วยกันจ้า